ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอังคารที่ สิบเก้า เดือนที่ แปด ในหัวข้อเรื่อง ข่าวประเสริฐควรเป็นการโฟกัสเริ่มต้นของคุณ และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรม มัทธิวบทที่ หก ข้อที่ สามสิบสาม แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้ พี่น้องคะ ข่าวประเสริฐคือสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งของพระเจ้า เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพระองค์ เพราะในนั้นกล่าวคือ ผ่านทางข่าวประเสริฐ ความชอบธรรมของพระเจ้าถูกสำแดงออกมา โรมบทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ด พระองค์ทรงทำให้ชีวิตและสภาพอมตะปรากฏชัดโดยทางข่าวประเสริฐ สองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่สิบ พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ ยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหก พระเจ้าทรงส่งพระเยซูมาสิ้นพระชนม์เพื่อบาปของโลก เพื่อว่าเมื่อเชื่อในพระองค์แล้ว พวกเขาจะมีชีวิต ไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่านั้น นี่คือเหตุผลที่คุณต้องทำให้ข่าวประเสริฐ เป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกของคุณ จงประกาศข่าวประเสริฐไปทุกหนทุกแห่ง ด้วยความกระตือรือร้น และความกระตือรือร้นของพระวิญญาณ ชีวิตของคุณและทุกสิ่งเกี่ยวกับตัวคุณ จะกลายเป็นจุดสนใจของสวรรค์เช่นกัน เมื่อข่าวประเสริฐกลายเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกของคุณ บ้านของคุณกลายเป็นสำนักงานใหญ่ของพระเจ้า ศูนย์กลางการปฏิบัติการของพระองค์ โดยมีเหล่าทูตสวรรค์เคลื่อนเข้าออกอยู่ตลอดเวลา เพื่อปฏิบัติภารกิจของพระเจ้า พี่น้องคะ จงให้ความสำคัญกับข่าวประเสริฐเป็นหลัก แล้วคุณจะดำเนินชีวิตในการจัดเตรียมของพระเจ้าเสมอ เมื่อใดก็ตามที่คุณปรารถนาสิ่งใด สวรรค์จะประทานให้ ทำไมนะหรือ เพราะเหล่าทูตสวรรค์อยู่ภายใต้คำสั่งอย่างเคร่งครัด เพื่อให้แน่ใจว่าทุกสิ่งที่คุณต้องการจะได้รับการตอบสนอง ดังเช่นที่ผู้สดุดีได้เขียนไว้ว่า พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้า ดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน สดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่หนึ่ง พี่น้องคะ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อคุณให้ความสำคัญกับข่าวประเสริฐ เหล่าทูตสวรรค์ที่บริสุทธิ์ของพระเจ้าจะทำงานร่วมกับคุณ เพื่อทำลายอุปสรรคและปราบปรามศัตรู พระคัมภีร์กล่าวว่า ไม่มีเหตุร้ายใดๆจะเกิดแก่ท่าน ไม่มีภัยพิบัติมาใกล้เต็นท์ของท่าน เพราะพระองค์ทรงบัญชาเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ในเรื่องท่าน ให้ระแวดระวังท่านในทุกๆทางของท่าน สดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อที่ สิบถึงสิบเอ็ด นี่คือชีวิตของผู้ประกาศนำดวงวิญญาณ เหล่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าทำงานเพื่อคุณเสมอ คอยกดปุ่มที่ถูกต้อง และทำให้แน่ใจว่า ทุกอย่างเป็นไปตามที่ปรารถนาของคุณ ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ ข่าวประเสริฐเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งของข้าพระองค์ และข้าพระองค์ประกาศข่าวประเสริฐทุกหนทุกแห่ง ด้วยความปรารถนา และพระทัยอันแรงกล้าของพระวิญญาณ ด้วยเหตุนี้ เหล่าทูตสวรรค์จึงทำงานอยู่ในตัวข้าพระองค์ และรอบๆข้าพระองค์ เพื่อให้แน่ใจว่า ทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ต้องการได้รับการเติมเต็ม ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตในชัยชนะ โดยรู้ว่าไม่มีอาวุธใดที่สร้างขึ้นเพื่อต่อต้าน ข้าพระองค์จะเจริญรุ่งเรือง ข้าพระองค์ทำงานด้วยพระปัญญา และพระคุณของพระเจ้า ขยายอาณาจักรของพระองค์ไปทั่วแผ่นดินโลก ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์